อ้าวคุณแม่สัสิวันวันนี้มีอะไรเนี่ยมีออเดอร์บ่
มีออเดอร์ปลาร้าบองจ้า
บ่
แมน
โอ้สาวเจก็ขยันขันแข็งนะขายของแล้วก็พากันเฮ็ด
สัวสิแล้ว
เฮ็ดอีก เออออเดอร์ครับผมมีออเดอร์
สัวสิแล้ว
ว่าจะแล้ว โอ้ แย่งแก่งกันเลยครับพี่น้อง จะทุ่มหนึ่งเลยออเดอร์ มาเรื่อยๆทยอยทยอยไป เป็นช่วง
ขายหน้าร้านก็มีส่งก็มีจ้า แต่ต้องรอของนะเด้อจ้าล็อตนี่คือขายของน่ะ
ขายดีหลายปลาร้าพอ
ปลาร้า ปลาร้าบ่พอ
เฮ็ดอีหยังก็มีอุปสรรคอีหลีเนาะ เออ แน่นอนอีหลี นี่ของแม่สัสิวานแซ่บๆออเดอร์มีตลอดครับผม แต่ต้องตัวต้องรอนะครับรอปลาร้ากันครับผมเออเราต้องมาสับดัดแปลงปรุงแต่งแบบแนวแซ่บๆนะครับผม จะไปครับทั้ง ส่งก็ได้นะครับทักมาได้ครับผมนาร้านก็มีลองมาชิมมาเบิ่งได้กันเด้อครับเด้อ แล้วก็มีปลาล่าขวดผมครับ นี่ปลาล่าทางร้าน นะครับนี่ นาร้านนาร้านหรือส่งอย่างไรก็ทักทายมาแล้วกันนะครับผม ไปครับสำหรับ คลิปนี้ครับผม ไปแซ่บๆแซ่บนัว